สวัสดีครับผมประสิทธิ์เซลล์ฟอร์ดสุดคุ้มนะครับอยู่กับผมนะครับประสิทธิ์กับช่องโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มนะครับวันนี้ผมอยู่กับรุ่น สี่ ประตู XL Plus นะครับราคาตัวรถเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาท เป็นรุ่นกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดานะครับตัวเริ่มต้นเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า คันนี้ที่ผมเตรียมส่งมอบให้กับคุณลูกค้ามีแต่งอะไรบ้าง เรามาชมกันครับ เริ่มแรกนะครับก็จะมีตัวกระจาตัวสกู๊ปฝากระโปรงหน้าคันนี้จะเป็นสกู๊ปฝากระโปรงหน้าใหญ่เขาเรียกทรงฟิตนะครับตัวนี้จะเป็นโลโก้รูปม้าสี two-tone ด้วยนะครับดำเงาตัดดำด้าน ก็จะได้แผ่นใหญ่เลยข้อดีคือได้ความดุดันนะครับแล้วก็เวลามีติดสกู๊ปเนี่ยก็มันช่วยป้องกันพวกแมลงหรือว่าหินให้ดีดข้ามผ่านกระจกด้านหน้าได้เลยนะครับเวลาเราวิ่งด้วยความเร็วสูงหรือวิ่งทางไกลนะครับ ถัดลงมาด้านล่างจะเป็นเรื่องกระจังหน้านะครับตัวนี้เป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะครับตัวอักษรฟอร์ดคันนี้ให้ match กับตัวรถลูกค้าจึงเอาเป็นตัวอักษรฟอร์ดสีดำนะฮะ แต่ว่าเพิ่มลูกเล่นเรื่องไฟ แอล อี ดี สีขาวสามดวง ก็ได้ดุดันเลยนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับเดิมรุ่นนี้จะยังไม่มีไฟตัดหมอกอันนี้ผมเข้าเพิ่มเติมให้นะครับเป็นไฟตัดหมอก ติดตั้งเพิ่มเติมเผื่อเดินทางไกลกลางถนนกลางค่ำกลางคืนหรือว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยเรามีไฟตัดหมอกคอยช่วยเพิ่มความสว่างให้กับการขับขี่ได้ด้วยนะครับ เพิ่มครอบไฟหน้าสีดำเพิ่มความดุดันให้กับโคมไฟด้านหน้านะครับขยับมาด้านข้างนะครับคันนี้ติดตั้งซุ้มล้อแบบหกนิ้วนะครับแบบไม่มีหมุดนะฮะหรือแบบเรียบ อ่าหรือเรียกว่าแบบเรียบนะครับเพื่อรับกับตัวล้อที่เราเปลี่ยนนะครับ ล้อตัวนี้เปลี่ยนเป็นแม็กสิบเจ็ดนะครับ ทรงห้างนะครับแล้วก็เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางนะครับเป็นของ Monster เอ ที สาม ดุเลยนะครับแล้วก็แมทช์เข้ากับตัวซุ้มล้อเดินทางไกลก็นุ่มแล้วก็เงียบด้วยนะครับ ขยับมาด้านข้างนะครับมีใส่ เบ้ามือเปิดกันรอยสีดำตัวนี้กันรอยขีดข่วนจากเล็บจากพวกกุญแจหรือว่าสิ่งของที่มีความคมนะครับ ช่วยได้เยอะเลย ฟิล์มผมติดให้เป็นของเซรามิกนะครับตัวนี้เป็นฟิล์มระดับความเข้มอยู่ประมาณ แปดสิบ นะครับดูจากภายนอกค่อนข้างมืดนะครับแต่ภายในห้องโดยสารเนี่ยเวลาเรามองออกมาจะค่อนข้างสว่าง ขยับมาด้านบนจะมีกันสาดประตูสี่ชิ้นนะครับ ก็มีประโยชน์สำหรับช่วงหน้าฝนหรือว่าจอดตากแดดก็ ลดกระจกลงมาเพื่อให้อากาศภายนอกระบายออกมา แล้วก็กันฝนเข้าห้องโดยสารด้วยนะฮะมีประโยชน์เหมือนกันนะครับ ขึ้นไปด้านบนจะเป็นราวหลังคา ตัวนี้เพิ่มความเป็นสปอร์ตให้กับตัวรถ แต่ว่าของเราเป็นแบบแปะ แปะ สาม เอ็ม เอานะครับ ไม่ได้เจาะตัวนี้ก็จะลดปัญหาเรื่องเออน้ำรั่วน้ำซึมในระยะยาวได้นะครับ เพิ่มความเป็นสปอร์ตได้อย่างเดียวนะครับ ด้านท้ายมีการติดตั้ง roll bar เหล็กนะครับของ Outlander เลยนะครับ การยึดต่างๆก็จะค่อนข้างแน่นหนา แล้วก็ตัวนี้ไว้สำหรับเผื่ออนาคตเราเพิ่มเติมพวกแข้งวางสัมภาระบนหลังคาได้นะครับ ด้านท้ายนะครับ เพิ่มไฟครอบไฟท้ายสีดำให้ เพิ่มมิติให้กับตัวไฟท้ายไม่ดูโล้นจนเกินไปนะครับ และฝากระบะด้านท้ายผมติดตัวเขาเรียกฝาครอบฝากระบะด้านท้ายเป็นตัวอักษรโลโก้ฟอร์ดเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนสีได้เหมือนกันนะครับ ก็อย่างที่เรียนคันนี้ลูกค้าจากให้เป็นแบบแนวดำแนวสปอร์ตแนวดุก็สีดำล้วนเลย นะฮะเป็นพลาสติกสี two-tone นะฮะก็คือตัวรถเนี่ยจะเป็นสี metallic แล้วก็ตัวนี้เป็นสีดำด้าน ก็สวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ XL Plus ไม่มีกันชนท้ายจากโรงงานนะครับ ผมเพิ่มเติมให้เป็นกันชนท้ายทรงห้างด้วยนะครับ ก็ได้ความหรูหราด้วย แล้วก็คนอื่นดูก็จะไม่รู้ว่า เป็นรุ่น XL Plus นะครับ เพราะว่าแต่งค่อนข้างครบแถมมีกันชนท้ายอีกนะครับ อ่าโดยรวมเนี่ยตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพันสองร้อย ซีซีนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า หก สปีดนะครับ รถค่อนข้างหายากนะครับแล้วด้วยแคมเปญพิเศษแบบนี้เนี่ยก็จำนวนจำกัดนะครับ มีไม่เยอะ ยังไงสนใจติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ผมประสิทธิ์เซลฟอร์ดโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ พิมพ์คำว่า P R A S I T ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง หรือว่าบันทึกเบอร์โทรก็น่าจะขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ช่องทาง YouTube นะครับ โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้ม ยังไงท้ายนี้ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ